ทางบ้านทุกทุกท่านเด้อค่ะ
สวมัน
เมื่อนี้เจนุชจะต่องวดไว้ก่อนเนาะค่ะสามตัวสิเป็นบวงสรวงแล้วเนาะค่ะ เจนุชเพิ่นฝันแล้วให้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนเขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดซับสไครบ์
อืมอืม เรียนก็เฮา
ค่ะ คนโศกคนหมานอยู่ล้านถ้ำนี่แหละพี่น้องค่ะสามตัวตรงๆนะคะเนาะสวัสดีค่ะเจนุช
โอ้ยคือหนานวลปุยลุยแต่เนอกบ้านนี้
อืม
สวัสดีจ้า
<laughs>
พันคุณพันเนาะบ่นวลจังได
โอ้ยโดดหลายจี
อืม
ดู
ดีใจน้ำเด้อเจนุช
จ้า
เยนุดไหม
เป็นจังไดอัน บนหยังไว้ก็จ้า
โอ้บนวาน สิบวงสรวงให้ปู่ให้ย่าไง
อืม
บวงสรวงให้เพิ่น ว่าเคยได้เว้าแล้วนะต้องเฮ็ดให้เพิ่น
อืม รอบวงสรวงสิปล่อยสามตัวมื้อนี้สิปล่อยจักตัวก่อนนี่
แม่น จ้ะ มื้อนี้ปล่อยสองโตก็จ้ะ
โอ้สองตัวก่อน
ถามก่อนถามก่อน
จ้ะ
ว่าถือหลายปันใดได้หลายปันใดมันคือซึ่งสามตัวตรงสามตัวแตกแต่เจ้านะ
บวงสรวงแล้วพุ่นละ โอ้ โตเดียวโคโลเนาะ
ข่อยเลื่อมลงเจ้า
เอา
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 โอ้ย
โอ
มันอ้อกแล้วข่อยเข้ามาลง
โอ้
โอ้
ย
ย
นั่งอยุเปน่ะ
เงืดหลาย
ข่อยลงบ่หมด
อ่านั่งอยุเป
หลายหลายเรียบหลายหมด
ข่อยลงไปฮอดแม่ดวง
แคนแคนเลย
บ่
เออ เลขออกแล้วปาดคนนั่งอยู่อยู่ใส่อะซะ
เออ
ไปเบิ่งปาด
กินกินใส่กรอกกะลาบอะนะมื้อนั้นน่ะ
คือพ่ออันบ่
แปดหกห้า ขอไปเบิ่งคลิปก่อนเด้อว่า เสีย เสียดายเลื่อมลง ลงบ่ทัน
<laughs> โอ้ย
อืม
โอ้ย
ขาดสีดังว่าติเจ้
งึดหลายเนาะ
ได้มาแต่ใส่เลขแปดหกห้านะ
ไปโลหะ
ครับ
โอ้ยมือนั่นมานี่มาเถียงกับน้องลิตา
เออ
ครับ
มือนั่น น้องลิตาก็ว่าแปดหกแปดหกอยู่ เจนุก็ว่าหกหาหกหาอยู่ผู้เดียว
เจ้าว่าตัวใด
เถียงกัน
เออ
เถียงกันไปเถียงกันมา
เลยเอาไปคืดติบัดนี้
ก็เลยเอาไปขึ้น เอาแปดมาใส่เลย
อืม
เป็นสามโตเลย
ได้เทิงของดีตาได้เทิงของเกนุชแม่นบ่คันถือก็ได้
แมน เอามันสามโตไปเลย ก็เลยตัดสินใจ แปดหกหาเลย
ป๊าดเจ้าคือแม่นคักแม่นแน่เนาะ
มือนั่นน่ะ ไม่ก็เลยว่าโอ๊ยพอเถียงกันกับน้องเนาะกับหลานเนาะ
เออ
มันว่าโอ๊ยหรอก
น้องดีตาซึมเศร้าเลยตีงวดนี่
ซึมเศร้าแล้วมือว่านี่แหมจิตตกแหม
บ่สู้ยาย
เออ ว่าสู่ยาย
เพิ่นเพิ่น
เพราะว่าท่ากันเด้
เพิ่นบ่อยากคุยกับเจนุชแหม
เออ
เครียดในเจนุช
สงสัย เป็นเพิ่นบ่ชื่นบานแหม
เออ เจนุชฉลาดกว่าเอาร่วมกันเลย
แม่น <laughs>
ตึกรับ นี่ล่ะคนดวงดีนั่งซื้อก็ถือเลขเนาะ
ก็ยังไว้มันอยู่นำดวงอีหลี
จะมันคักแม่นแน่เนาะเจ้าคือแม่นคักโพด
เออแต่ขอเบิ่งอีกรอบแน่ตัวที่ถือหั่นนะ
เนี่ยมึงเนี่ยตัวเดียวโคโลอยู่
เออ จับใส่กันถือเสย
เออ
ตัวเดียวโคโลเลย
ติเจ
โอ้ ตรงตรงนี่ตัวเนาะ
อืมเอฟ
แม่น
ซี หลายคนเขาว่าเขาเบิ่งซื่อๆเขาบ่ได้ซื้อเขาว่า
แม่น
สถิติงวดที่ผ่านมา
เอฟ ซี ก็ถืออยู่เด้
ตรงๆเลย
ถือรางวัลที่หนึ่งกว่าได้น่ะ
โอ้
ไม่ธรรมดานะ
เออ
คือกันแล้ว
แม่น เอฟ ซี
อืมอย่าไปเว้าถึงเพิ่น
เออ
เออนะเพิ่นว่าบ่ได้ถือนำเฮามันสิยาก
นี่พี่น้องว่ามันตั้งเว้าเด้อนี่
อืม
เล่าแม่นอีหลี
ลืมลงมันบ่
ลืมลง โอ้
ลืมลง
โอ้ยังบ่ลืมนะลืม
พอดีออกปุ๊บหือกูไปเศร้าหาผู้ใดแน่นอนว่าซั่น
หลาย ลืมสามตัวตรงกันจังได
เรื่องสามตัวตรง
ลืมไปว่าลืมลืมเจนุชว่านี่ติ
สาม
ลงมาฮอดเจดวงฮอดแม่ดวง
โอ้ยเจนุช
แล้วเลยหมด
ผ่านเลยบ่
หมดเลย
กับสาวพิจิต
อืม
สัวสิถึกเนาะ
โอ้ตัวสิ
ทางจนแปลนเบิดติอยู่นี่ก็ได้
ผ่านจนเปลี่ยนหมด
เออ
เอาบาทนี่เป็นจังไดบาทนี่ต่องวดเราไป
ฝันบ่เจ
ฝัน
เออเอาเว้า
ฝันเอาได้แต่เว้าความฝันอ่ะ
เออ
คือนี่มา มาคือกัน เด็กน้อยอั่นวัยรุ่นนี่ล่ะ เป็นหมู่หลานนี่ล่ะเพิ่นละไปเกิดอุบัติเหตุเนาะ
อืม
เกิดอุบัติเหตุ อายุบ้านหลายเนี่ย
อืม
เพิ่นละตุยแหม
อืม
เด็กน้อยวัยรุ่นแหม
อืม
อายุเท่าใดหั่นนี่
อายุสิบสี่ปีนึงแหม
โอ้ในฝันหันบอกเลยบอกเป็นโตเลยน่ะ
แม่น สิบสี่ปี
ว่าซั่น
เพิ่นบอกเลย คือว่าอันอายุคือแค่นี้นึงก็ไปจังซี่หรือว่าจังซี่
อืม
เจนุชเห็นกับตาเลยเมื่อคืน
อืม
อายุแค่สิบสี่ปีนึงน่ะเพิ่นอ่าทั้งเด็กน้อยอยู่เด้
อืม
เลยว่าโอ้ยนั่นเสียดายคัก
ก็เลยที่ตองวดให้ก่อนเลย
ต้องให้ก่อนเพราะว่าเขาฝันแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ไว้เขาห่วมคือขน้องซ้ำ
แม่นเลยว่าโอ้ยตื่นขึ้นมาแล้วไป
มันสิบ่มา
แม่นคักๆสิบสี่นี่ดอก
อืม
สิบ่มาสิบสี่บ่
อืม
เอ้าก็ยังว่ามักแล้วเนี่ย
มาแห้งบ่เจ๊
มักแห้งตอนนี้
ตัวใดเจ๊
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
แม่
แคนแคนเลยติเจ๊
แคนแคนเอาเนี่ยช่องเนี่ยหนึ่งสี่อยู่นี่
อืม
เด่นต่องวด
นี่ต้องหวดอันนี้
มักคักเลยบ่เจ๊
เมื่อคักตอนนี้หนึ่งสี่
ก็เลยเอิ้นด่วน
โอ้
แต่ว่าสามตัวนี่สิบวงสรวงแล้วนะเจ๊เนาะ
เบิ่งสวงแล้ว
บ่คันปล่อยมันสิอั้นติเจ๊
พร้อมเลย
เลี้ยงปูซะก่อนบ่เจ๊นุชอันว่าสิเฮ็ดหยังก็ฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งติ
โอ้ยฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งกันเนาะจังซี่แล้วเนาะเออจังซี่แล้วเนาะ
โอ้ ตาเบิ่งเจนุชฟ้อนเด้อบาดนี้
เดี๋ยวให้เจนุชอันนั้นก่อนจังก่อนสิเล่าให้เพิ่น
เออ
ได้แต่งตัวสวยๆสุดไทยเพิ่นน่ะ
โอ้โหบ่ไหวดอกพุงมันใส่ชุดใส่ใส่ผ้าขาวก็พอล่ะชุดขาวก็มีอยู่
มาติดพุงบ่เจ๊
ติดพุง
เอาต้องงวดตัวใดก็ย้ำนะเจ้
ฮะ
ต้องงวดเมื่อคืนนี่ได้ตัวใดก็
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล
อืมเตรียมอันเลยติเจ๊
เจนุชเอาแค่ตัวเดียวก็บ่หลายตัว
เออ
มักตัวนี้แห้ง
แขนแขนตัวเจ๊
หนึ่งสี่โตงวดเจนุช
แม่น
เขามาขายลอตเตอรี่ไปบ่นี่
สามตัวรอก่อนค่ะ
รอนะคะ
รอค่ะ
เขาถืกนำเจนุชหลายบ่
โอ้ หลายอยู่
เขาโทรมาอยู่บ่
แม่เขาโทรมาอยู่
อืมหมู่ถืกหลายปานใดก็หมู่
โอ้รางวัลที่หนึ่งอยู่เลย
อ๋อ
โอ้
มีคนถือรางวัลที่หนึ่งนั่นบ่
มีมีคนเขาโทรมาบอกมาเจ๊
เขา ว่า
โทรมา
โอ้เขาโทรมา
โทรมาหา
มีคนได้รางวัลที่หนึ่งบ่
แมน
เขาโทรมาเว้าสู่ฟัง
แมน
แต่ว่าเจ้าตัวเขาบ่ได้โทร
แมน
เออเอาอย่าไปเว้าบัดนี้ เอาหมู่เจ้าแหม่ที่ถืกนั่นคือว่าซื้อซื้อสองแสนพุ่น
โอ้ยเพิ่นซื้อสองร้อยคูณสองร้อย
โอ้
อืมหมู่นั่น
ผู้อยู่เมืองนอกหั่นบ่
แมนแล้วก็ได้ตัวนี้ล่ะ ตรงๆแล้วเราก็ได้
โอ้
ได้ทั้งโต๊ดทั้งเต็ง
เออเราได้โตนี่ล่ะแปดหกห้าเนี่ย
ค่ะ
ตรงๆ
สองร้อยคูณสองร้อยหมู่น่ะ
สองร้อยคูณสองร้อย
ที่โทรหาเจ้ามื้อนั่นน่ะ
แม่น
ปาดเพิ่นอยู่ไกลบ่หั่นนี่
ว้ยอยู่เมืองนอกพุ่นแหล้ว
เออซื้อหน่อยเนาะ
เราซื้อบ่หลายแต่ว่าเราซื้อเรื่อยๆของเรา
เออ เขาบ่คันเชียร์เจนุช
ยัง
งวดนี้ละ
ตามอยู่ตามต่อเขาบอก
เอาต้องวดตัวใดก็กี้
เอามายกเบิ่งนี่ต่องวด
หนึ่งสี่
ยกมาให้เบิ่งแหน่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
อดบ่ไหวบ่เจ้อยากบอกแห้ง
อดบ่ล้นทนบ่ได้แล้ว
เออ
อยากบอกแห้ง
หันมาห่วงดังๆนะตัวใดก็ค่ะ
หนึ่งสี่จ้า
ดังๆครับดัง
หนึ่งสี่
งวดไหนคะ
หนึ่ง
งวดวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
กันยา
ที่หนึ่งกันยา
อืม
หนึ่งกยอ
เอาเอาลงก่อนก็ได้เอาผู้มาใหม่ก็มีอันนี้
เออ
จ้า
พศเพิ่งมาใหม่
มันจะอยู่ใส่มา
ได้แล้วได้แล้วฉันเอายกมา